มาเที่ยวเมืองเลย บอกเลยไม่เคยมีแฟน ขาดคู่คงแขน เงินแสนก็ยังไม่มี เดินทางมาไกล ฝากใจไว้เลยที่นี้ มาเที่ยวเมืองเลยทุกปี อยากมีคู่ครองแต่งงาน นาแห้วภูเรือ นาหลวงภูหลวงด่านซ้าย หนองหินปากชมฝังใจ ผาขาวท่าลี่เชียงคาน มาวังสะพุงภูกระดึงยามดอกไม้บาน สาวเอราวัณนงคราญ ได้โปรดสงสารสักคน พี่จนจรมา ตามหาคนที่รักจริง กราบวอนขอพรทุกสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบน อยากจะร่วมหอขอเป็นเขยเมืองเลยสักคน ลำบากแค่ไหนไม่บ่น อดทนก่อร่างสร้างตัว ได้มาเมืองเลย บอกเลยไม่เคยล้างลา ทุกครั้งได้มาสุขอุราหัวใจเต้นโล วอนหน่อยเถิดนา เมตตาอย่าให้มองมัว สาวเอ๋ยรับเคยรวมครัว มอบตัวอยู่ที่เมืองเลย พี่จนจรมา ตามหาคนที่รักจริง กราบวอนขอพรทุกสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบน อยากจะร่วมหอขอเป็นเขยเมืองเลยสักคน ลำบากแค่ไหนไม่บ่น อดทนก่อร่างสร้างตัว ได้มาเมืองเลย บอกเลยไม่เคยล้างลา ทุกครั้งได้มาสุขอุราหัวใจเต้นโล วอนหน่อยเถิดนา เมตตาอย่าให้มองมัว สาวเอ๋ยรับเคยรวมครัว มอบตัวอยู่ที่เมืองเลย